นะครับในนามของผู้อำนวยการโรงเรียนรังสีเทคนิคนะครับ แล้วก็คณะจัดงานนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ งานประชุม consortium ครั้งที่ สิบแปด อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขกำลังดีนะครับ สิบแปด ก็ถ้าเทียบกับ คนเราก็กำลังแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวครับ ก็เป็นโอกาสดีที่ที่เราได้เป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ข้อดีในในการ พูดในวันนี้นะครับ ก็คือผมมีโอกาสได้พูดก่อนอาจารย์จิราพรนะครับ ก็จะเป็นข้อดีดีมากๆนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเราเราจะ drop ไปอีก step หนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขารังสีเทคนิคนะครับ ก็จริงๆแล้วของเราเป็น น้องใหม่ที่เพิ่งจัดตั้งมาได้ไม่นานนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ ก็ ถือโอกาสนี้ในการที่จะขอบคุณทางด้านสมาคมรังสีเทคนิคนะครับ ที่ส่งคนมาช่วยช่วยเราในการที่จะร่างหลักสูตรในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะครับ ในช่วงนั้นแล้วก็มี ทีมอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาลัยต่างๆที่ที่มาช่วยในการร่างหลักสูตรทั้ง จากทางมหิดลทาง รังสิตเองแล้วก็ทางมหาลัยนเรศวรเองนะครับที่ที่มาช่วยเราร่างในในช่วงนั้นนะครับทำให้หลักสูตรสามารถเกิดขึ้นได้อย่างอย่าง รวดเร็วแล้วก็ ทันการตามตามที่เราต้องการนะครับว่าให้เปิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ สำหรับความเป็นมาของ หลักสูตรรังสีเทคนิคนะครับ ก็ถ้าจากวีดีวีดิทัศน์ที่ที่ได้ชมไปแล้วนะครับ ก็ เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเดิมเดิมในเดิมทีแล้ว โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เดิมนะ มี เรียกว่ามีงานหลักคือเกี่ยวกับ เรื่องของโรคมะเร็งโดยตรงนะครับ ก็คือรับคนไข้ที่รักษาเกี่ยวเกี่ยวกับโรคมะเร็งทั้งหมดนะครับ แล้วทีนี้ต่อมาก็ สมเด็จพระ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีพระดำริในการที่จะจัดตั้งโรงพยาบาลขนาด สี่ร้อย เตียง เพื่อที่จะ รองรับประชาชนที่ ป่วย เป็นโรคอื่นๆเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้ครบวงจรมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในการจัดตั้งโรงพยาบาลใหม่เนี่ยมันจะต้องมีการสร้างบุคลากรทางทางการแพทย์เพื่อที่จะเสิร์ฟในส่วนของโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง วิชาชีพรังสีเทคนิคก็ถือว่าเป็นวิชาชีพหนึ่งที่ได้ได้รับโอกาสหรือว่าแล้วก็ในในการที่จะเปิดหลักสูตรนะครับ ก็เริ่มเริ่มต้นเริ่มแรกก็จะมีทั้งหมดสามหลักสูตรก็คือมีหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรพยาบาล แล้วก็มีหลักสูตรรังสีเทคนิคครับ สำหรับหลักสูตรของเราก็ได้ ผ่านคณะกรรมการวิชาชีพในในปี สองห้าห้าเก้า นะครับ แล้วก็ ผ่านการรับรองจากสกอในปี สองห้าหกศูนย์ แล้วก็เริ่มรับนักศึกษารุ่นแรกในปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ จำนวนนักศึกษาที่ที่รับในรุ่นแรกมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนนะครับ แล้วก็รุ่นต่อมาก็รับได้ สี่สิบ คนครับ ปี สองห้าหกสอง รับได้ สี่สิบเอ็ด คนนะครับ แล้วก็ในปี สองห้าหกสาม รุ่นล่าสุดก็จะรับรับทั้งหมด หกสิบ คนนะครับ เป็น เป็น สี่สิบ คนที่รับภายใต้ โครงการของจุฬาภรณ์เดิมนะครับ แล้วก็อีก ยี่สิบ คนรับภายใต้โครงการของจุฬาภรณ์ อี อี ซี ก็คือเป็นความร่วมมือร่วมกับทางด้านม.บุรพาเพื่อที่จะผลิตนักรังสีเทคนิคไป เสิร์ฟในส่วนของภาคตะวันออกครับที่ที่ยังไม่มีสถานศึกษาอยู่ตรงนั้นนะครับ สำหรับ โรงเรียนรังสีเทคนิคนะครับ ก็อยู่ภายใต้คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ โดยมีท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพรเหล่าธรรมทัศน์นะครับ เป็นคณบดีนะครับ แล้วก็ มีอาจารย์ทั้งหมดตอนนี้ทั้งหมดมี เก้า ท่านนะครับ โดยอาจารย์ของเราก็ค่อนข้างที่จะครบใน ในทุกด้านของงานรังสีเทคนิคก็คือทางด้านรังสี วินิจฉัย รังสีรักษาแล้วก็วิทยาศาสตร์นิวเคลียร์นะครับ แต่ว่า ตาม จำนวนอาจารย์อาจอาจจะยังมีมีน้อยอยู่ครับ ก็คงต้อง รับเพิ่มขึ้นตาม ให้ให้ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดนะฮะ ก็จะมีผมนะครับ อาจารย์ประเมศวงศานะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็มีอาจารย์สุทธิรักษ์ ตั้งเรืองเกียรตินะครับ อาจารย์ณภัทร ฤทธิ์ล้ำเลิศ อาจารย์มนชัย พลไกร แล้วก็อาจารย์ดรสุพรรณิกาขาววิเศษนะครับ เป็นกลุ่มของ รังสีวินิจฉัยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็เรามีอาจารย์หมอที่อยู่ในโรงเรียนด้วยนะครับ ก็คืออาจารย์แพทย์หญิงน้ำฝนสินชัยนะครับ ที่จะมาช่วย ดูในเรื่องของ clinical ของ ของหลักสูตรนะครับ เพื่อที่จะให้เด็ก กลุ่มในเรื่องของ clinical mind ให้ให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ทางด้านรังสีรักษาเราก็มีอาจารย์นิพนธ์สายโยนะครับ อาจารย์พรไพลินเป็นอยู่ทางด้านวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์นะครับ แล้วก็อาจารย์ดร ฤดีรัตน์นะครับ อยู่ในกลุ่มของ งานทางด้านรังสีพื้นฐาน แล้วก็มีสตาฟทั้งหมดสามท่านครับ สำหรับการเรียนการสอนของทางด้านจุฬาภรณ์นะครับ โดยหลักๆก็จะแบ่งออกเป็น ช่วงสองปีแรกครับ ช่วงสองปีแรกตอนนี้เราเราแบ่งแบ่งเด็กไปเรียนอยู่ที่สองที่ครับ ก็จะมีที่มหาวิทยาลัยมหิดล ศาลายาครับ ซึ่ง ก็มีเด็กไปเรียนได้สองถึงสามรุ่นแล้วนะครับ แล้วก็ ที่เริ่มต้นที่ไปเรียนที่ม.บุรพาก็จะเป็นปีนี้เป็นปีแรกนะครับ แล้วก็ช่วงปีสามปีสี่ก็จะกลับมาเรียน ในส่วนของวิชาชีพที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเรียนการสอนก็แบ่งออกเป็น สี่กลุ่มหลักๆตาม มาตรฐานวิชาชีพที่กำหนดนะครับก็จะมีเรื่องของวิชาชีพพื้นฐานทางรังสีเทคนิค รังสีวินิจฉัยรังสีรักษาแล้วก็วิทยาศาสตร์นิวเคลียร์นะครับแล้วก็ของจุฬาภรณ์เราจะมีฝึกงานทั้งหมดห้าครั้งนะครับก็คือ ในช่วงของปีสามฝึกงานทั้งหมดสามครั้งแล้วก็ ปีสี่ฝึกงานสองครั้งรวมทั้งหมดเป็นห้าครั้งครับ สำหรับสถานที่ตั้งของโรงเรียนรังสีเทคนิคนะครับก็อยู่ภายในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะหลักสี่นะครับที่ ก็ถ้า ถ้าบริเวณเดิมนะครับก็คือจะอยู่ตรงถนนกำแพงเพชรหกตรงวิภาวดีก็จะมีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เดิมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เข้ามาที่ศูนย์ราชการก็จะมี โรงพยาบาล ขนาดสามสิบเตียงนะครับที่ที่สร้างเสร็จแล้วที่ ให้บริการคนไข้อยู่นะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลใหม่สี่ร้อยเตียงที่กำลังก่อสร้างอยู่ที่กำลังจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ในส่วนของของคณะเทคโนโลยีจะอยู่ที่ อาคารกสทนะครับหรือหรือว่าอาคารตึกแคทสองนะครับ ตรงนี้นะครับก็บรรยากาศห้องเรียนก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี ห้องเรียนอยู่ที่ตึกนะครับ สำหรับ แผนผังของโรงเรียนรังสีเทคนิคนะครับก็จะมีห้องเรียนอยู่ทั้งหมดสี่ห้องนะครับคือโรงเรียนเราไม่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 ได้ใหญ่มากขนาดกำลังพอดีประมาณแปดร้อยตารางเมตรครับมีโรงเรียนทั้งหมด มีห้องบรรยายทั้งหมดสี่ห้องนะครับแล้วก็ ที่เหลือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องห้องแลบนะก็จะมีห้องแลบ basic ทางด้านรังสีวินิจฉัยครับแล้วก็ ห้อง General X-ray ที่จะมีเครื่อง X-ray จริงที่เด็กสามารถที่จะทำการทำแลบแล้วก็ฝึกจัดท่าทั้งหมดสองเครื่องนะครับแล้วก็ มีห้องแลบทางด้านรังสีรักษานะครับที่เรา plan ว่าจะลงไอ้ตัวโปรแกรม Simulation นะครับแล้วก็มีห้องแลบวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นห้องแลบทางด้าน ชีววิทยานะครับสำหรับทำงานวิจัยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของห้องเรียนของเรานะครับก็ ที่จะอยากให้ทุกท่านไปไปเยี่ยมชมในในช่วงของตอนเย็นนะครับคือห้องเรียนของเราทั้งหมดสี่ห้องเนี่ยจะเป็นลักษณะของห้องเรียนที่เรียกว่า Smart Classroom นะครับก็คือ อ่าสามารถที่จะทำการ สอนออนไลน์สามารถที่จะทำการไลฟ์สดได้ภายภายในห้องนะครับแล้วก็เด็กสามารถที่จะทำการ interaction ดึงภาพหน้าจอกลับมามาให้อาจารย์เพื่อ present งานอะไรอย่างนี้ได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับหรือไม่ก็ เวลาที่ทำแลบอย่างนี้ครับเราสามารถที่จะทำการถ่ายทอดถ่ายทอดสด ภาพภาพจากห้องแลบมาที่ห้องเรียนเพื่อที่จะ ให้เด็กสามารถดูบรรยากาศในขณะที่เพื่อนๆทำแลบได้เพื่อที่จะให้เขา เข้าใจในการเรียนการสอนที่ที่มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ อยากให้ ไปไปเยี่ยมชมกันนะครับในตอนเย็น แล้วก็ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ เรื่องของการทำแลบนะครับ เราก็จะมีในส่วนของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ก็จะมีศูนย์ภาพวินิจฉัยและร่วมรักษาเพื่อปวงชน หรือว่าที่เราเรียกว่าศูนย์ ดี ไอ ที พี นะครับ ซึ่ง ศูนย์ศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่อยู่ภายในคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพเองนะครับ ซึ่งจะทำให้มีความง่ายง่ายมากในการที่เราที่ที่จะเซต แลบพวก Advanced ซี ที เอ็ม อาร์ หรือว่า แมมโมแกรม อัลตราซาวด์ อะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถที่จะไป เซตแลบเพื่อที่จะให้เด็กไป ไปทำแลบได้ในในในช่วงเวลาที่ ที่เรียนเลยนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังมี งานทางด้านรังสีวินิจฉัย รังสีรักษาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ แล้วก็ศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาตินะครับ ที่เด็กสามารถที่จะไปทำแลบแล้วก็ฝึกงานในศูนย์ต่างๆของโรงพยาบาลได้ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เด็กเขาไปทำแลบที่โรงพยาบาลนะครับ ก็จะมีไปทำอัลตราซาวด์ไปทำแลบจัดท่าครับ แล้วก็ อันนี้เป็นของรังสีรักษานะครับ เป็นห้องปฏิบัติการ Virtual Lab Simulation นะครับ ซึ่งตอนนี้ คือตอนแรกตั้งใจว่าจะอยากให้ทันในงานที่จะเพื่อที่จะโชว์อาจารย์ทุกท่าน แต่ว่าเนื่องจากติดสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ติดตั้งไม่ทัน อันนี้เสียดายมาก ก็ ถ้ายังไงถ้า เรามีโอกาสเป็นเจ้าภาพอีกก็ อาจอาจจะพาไปดูนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าถ้าที่ไหนสนใจที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถขอมามาดูงานหรือว่ามาแชร์ การใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับ ได้ครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่เราทำอยู่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของหลักสูตรประกาศนียบัตรรังสีเทคนิคเฉพาะทางหนึ่งปีนะครับ ซึ่งอ อยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับ ก็คือมีแผนที่จะเปิดรับนักศึกษาในในช่วง ปีหน้านะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองหลักสูตรนะครับ ก็จะเป็น หลักสูตรการสร้างภาพด้วย เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่า ซี ที ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นหลักสูตรการสร้างภาพด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับสองอัน แต่ว่าถ้าในภาพรวมของคณะมันจะมีอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือเป็นหลักสูตร หนึ่งปีทางอัลตราซาวด์นะครับ แต่ว่าอันนั้นจะอยู่ในความรับผิดชอบของโรงเรียน Sonographer School นะครับ ก็คร่าวๆของหลักสูตรนี้ก็จะมีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นในลักษณะของทฤษฎี ซึ่งจะเป็นการเรียนออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ก็คือ คนที่จะ apply เข้ามาเรียน ก็สามารถที่จะเรียนได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ที่ที่ว่างนะครับ แล้วก็อาจจะมีเข้ามา ทำแลบปฏิบัติการจริงบ้างในในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ แล้วก็ ช่วง หก เดือนหลังก็จะเป็นช่วงของการ ฝึกประสบการณ์ แล้วก็เก็บเคสตามตามโรงพยาบาลหรือหรือไม่ก็ตามศูนย์ที่ที่เรากำหนดนะฮะก็จะครบหนึ่งปีพอดีครับ ประมาณนี้ ก็ของโรงเรียนรังสีเทคนิคก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ